ยืนยันแล้ว MediaTek เตรียมเปิดตัวชิปเซ็ต Dimensity 9400 Plus ในงาน MDDC 2025 วันที่ 11 เมษายนนี้ พร้อมแง้มรายชื่อ 7 รุ่นที่ได้ใช้ชิปนี้ ก่อนหน้านี้จอมหลุดอย่าง Digital Station ได้รายงานว่าชิป Dimensity 9400 Plus จะเปิดตัวในวันที่ 11 เมษายนนี้ ล่าสุดทาง MediaTek ก็ได้ออกมาประกาศจัดงาน MDDC หรือ MediaTek Dimensity Developer Conference 2025 ในวันที่ 11 เมษายนนี้ครับ โดยงานนี้มีคำเปรยที่ว่า AI ในใจ แอปพลิเคชันไร้ขีดจำกัด ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวชิปเซ็ต Dimensity 9400 Plus รุ่นอัปเกรดใหม่ในงานนี้ด้วยครับ สเปคโดยรวมของ Dimensity 9400 Plus ยังคงใช้แบบเดียวกันกับ Dimensity 9400 เช่น CPU Cortex X925 1 core ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 3.7 GHz จาก 3.62 GHz บวกกับ Cortex X4 จำนวน 3 core และ Cortex A720 จำนวน 4 core ครับ ความเร็วของ core หลักที่เพิ่มขึ้นนี้ เชื่อว่าจะทำให้เรือธงที่ใช้ชิป Dimensity 9400 Plus จะมอบประสิทธิภาพที่สูงขึ้นอีกอย่างน่าสนใจเลยครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่จะได้เปิดตัวพร้อมกับ Dimensity 9400 Plus อีก 7 รุ่นตามนี้ครับ กว่า 7 รุ่นตามนี้ครับ Oppo Find X8s Oppo Find X8s Plus ซึ่งเป็น 2 รุ่นแรกที่จะได้เปิดตัวพร้อมกับชิปนี้ Vivo X200s iQOO Neo รุ่นใหม่ Realme GT รุ่นใหม่ OnePlus 8 รุ่นใหม่ Redmi K80 Ultra ยังไงเราคงต้องรอดูกันเลยว่า MediaTek จะนำเสนอชิปตัวใหม่รวมถึงการทำงานร่วมกับ AI ได้ดีแค่ไหนในงาน MDDC 2025 ที่จะถึงวันที่ 11 เมษายนนี้ครับ